ตอนนี้อยู่ที่เกาหลีค่ะ บางคนคิดว่าเราหน้าตาอย่างนี้มาทำงานสวนเหรอ ใช่ เออ ขออนุญาตพูดภาษากลางนะคะ เพราะบางคนอาจจะฟังไม่รู้เรื่องเนาะ บางคนถามว่ามาทำงานเกาหลี มาทำอะไร มีหลายๆคนนะคะ ชอบโพสต์มาถามจีจี้ว่า งานเหนื่อยไหม เงินเดือนเท่าไหร่ นายจ้างดีไหม อย่างง้นอย่างนี้ เอาเป็นว่าพักคำถามไว้ก่อน มาดูว่าวันนี้จีจี้มาทำอะไรเนาะ เห็นเฮาไหมคะ ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ยาวมาก เหนื่อย พระอาทิตย์ ร้อนมาก ถามว่าทำไมถึงทนทำ เหตุผลเดี๋ยวจะบอกทีหลังนะคะ แต่วันนี้มาดูก่อนว่าจีจี้มาทำอะไร เนาะ เห็นสายยางนี่ไหมคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวฉีดน้ำลงมา ภาษาชาวบ้านเนาะ ภาษาไม่ชาวบ้านก็คือว่าสปริงเกอร์ มีไว้ทำไม เอาไว้พ่นน้ำหรือฉีดผัก ตัวนี้ จีจี้ทำแบบนี้ค่ะ คนเดียว สิบห้าเฮาส์อยู่ได้เนาะ ให้ดูเป็นตัวอย่าง ระหว่างคนที่กำลังจะมาเกาหลีกับคนที่อยู่ในเกาหลีอยู่แล้ว อย่าท้อค่ะ นี่ยังทำได้เลย นี่ค่ะ วิธีทำก็คือ นี่ อันนี้คือเครื่องมือนะคะ ของจีจี้เนาะ มาทำอะไร นี่ ทำไมมันทำได้ กูไม่เชื่อ อะไรอย่างนี้เนาะ มาดูกันเลยดีกว่า วิธีทำนะคะ เอาอีเจ้าตัวเนี้ย เนี่ย ไม่รู้มันเรียกอะไรแหละ เจาะแบบนี้ พอได้เป็นรูแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาอีตัวเนี้ย เสียบลงไป เออเสียบยากมาก ก็คือให้มันอยู่ในลักษณะนี้ค่ะ ทำอย่างเงี้ย ไปจนสุดนู่นนะคะ ก็รวมๆแล้วก็เกือบประมาณร้อยเมตรนะคะ ร้อน อยู่คนเดียว แต่ชอบค่ะ ชอบงานสวนแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นอิสระ ปลูกผัก ปลูกหญ้ากินเองได้ หมดหน้าสตรอเบอรี่ก็ได้กินแตงโม หมดแตงโม ก็ได้กินพืชหมุนเวียน ปลูกเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ อ่ะ ถามว่าทำไมไม่ไปทำงานที่มันสบายกว่านี้ มีนะคะ งานโรงแรม ร้านอาหาร อ่า ตามสถานที่ต่างๆที่มันสบายๆมีค่ะ แต่ว่ายังไม่เลือกไปเนาะ เชื่อไหมคะ จีจี้หางานให้คนที่เงินเดือนได้เยอะกว่าจีจี้อีก ล่าสุดสองผัวเมียเนาะ ไปทำงานสวนสตรอเบอรี่เหมือนจีจี้นะคะ เจ้านายบอกจีจี้บอกว่าให้เขาได้เอ่อเขาจะได้ประมาณคนละล้านสองแต่พอไปจริงๆอะค่ะ เจ้านายชอบให้เงินเดือนคนละหนึ่งล้านห้าแสนวอน ตกเงินไทยก็ประมาณเกือบสามสี่หมื่นบาทเนาะ ค่ะฝากไปถึงคนที่ท้อเหนื่อยนะคะ งานดีไหมเงินดีไหมเจ้านายด่าหรือเปล่าบ่นหรือเปล่า ถ้ากลัวงานหนักกลับบ้านเลยนะคะ อันนี้คือพูดจริงๆค่ะ ฝากถึงคนที่กำลังจะมาเกาหลีด้วย ถ้ากลัวเหนื่อย กลัวหนัก กลัวงาน กลัวที่จะได้เงินเยอะๆ ไม่ต้องมาค่ะ อยู่ที่บ้าน นอนที่บ้านนั่นแหละค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ